ต่นประโยคาวจารทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะข้อสุปกรรมฐาน <c oughs> เมื่อวันก่อนได้นำเอาวิธีที่องค์สมเด็จพระิชิตมานบรมศาสดาทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในนางสิฎีมาเป็นเหตุ <c oughs> สมเด็จพระบรมมลคยูร์เชีจจ่จะได้หาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนางสิริมาเอามาเป็นเครื่องแก้โดยนางสิริมาก็ตายพอดีแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็พาพระไปดูไปดูศพนางสิริมาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ก็จะไม่ขอพูดซ้ำฉะนั้นแนวนปฏิบัติในการเจริญสุปกรรมฐานก็ขอทุกท่านจงยึดแน,นวนั้นเป็นสำคัญแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในลักษณะข้อสุปกรรมฐานสิบอย่างเพื่อสุปกรรมฐานน่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ในมหาใน มีสุติมักมีอยู่สิบอย่างด้วยกันที่พระพุทธโคสา,าจารย์ท่านรจนาไว้สำหรับพระพุทธโคสา,าจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่านแลยเชื่อว,ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทายานเรื่องพระอรหันต์ที่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี <c oughs> แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอาหารหันต์เขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่างถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ <c oughs> ถ้าอธิบายราละเอียดอย่างนี้ก็สุปจะมีอยู่สิบอย่างคือหนึ่งอุทุมาอสุขโอทุมาตะกะอสุปคือร่างกายของคน คนก็ดีสัตว์ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้นื่อตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวมพองไปด้วยลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอื่นนั่นเองนี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจรงิงว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกันสองวินีรกะอสุปเป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวคละและคนปนกันไปคือส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่ไหนเนื้อมากที่นั่นมีสีแดงที่มีทีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก มีน้ำเหลืองมากที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั่นเป็นสีขาวที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวก็ปกิดคลมไว้ไอสีผ้ามันตกที่ตรงนั้นมันจะมีสีเขียวท่านยังเรียกว่าวินีละกะแปลว,ว่ามีสีเขียวความจริงที่เขาผ้าคลมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มาก เลยเป็นสีเขียวไปสามมีปุปกาศสปเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่เป็นปกติเหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลามากก็ตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมากวิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหวจงยืนเหนือลมในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็นเรื่อการพิจรารณาถ้าอยาบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นีมนไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของซรากศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจจะได้ทรงแนะนํมว่าเวลายืนนะจะย,ยืนใต้ลมมันเหม็นจัดแล้วก็อย่ายืนเหนือลมจนเกินไปยืนคองขวางหน่อยหน่อยนะดีนิดนิดถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีกลิ่นเหม็นมันหวนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนคองขวางนิดนิดหนึ่งชี้เฉียงสักหน่อยหนึ่ง ที่สามที่เรียกว่าวิปุภะกะอสุพเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่ตามปกตินี่ซ้ำกันไปเวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่รับว่ามันสวยไม่มร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้ของสิ่งนี้มันอยู่ข้างในฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยสอนในสมัยที่นาศิริมาตายเนี่ย ฟังกันแล้วก็วินิจฉัยไปด้วยนึกไปด้วย <c oughs> สี่ท่านเรียกว่าชินตะวิชิตกะกสศพคือซาก้าศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในถ้ำกลางพูดก่ายง่ายก็หมาย,ายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขายกลางสวยไหมสวยหรือไม่สวยห้าวิขายิ ตะกาศพร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งก่นกินนี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ยนึกถึงสภาพไปตามนี้ถ้าเราไม่เห็นศพนึกถึงภาพศพว่าสภาพที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่านี่หกวิหิตากาศพ เป็นซากศพที่ถูกทอดทิ้งไว้จนส่วนต่างๆก็จะกระจายมือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางกระจายไปแบบนี้สวยไหมสวยหรือไม่สวยเจ็ดหาตะกะหตะวิกะะกะคิตกะอสุปยากจัง คือซากศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่แปดลูหิกะ,กะอสุปคือซากศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติเก้าปูรุวะกะอาสุปคือซากศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอนคลักตัวหนอนคลักสิบอธิกะอาสุป คือซากศพที่มีแต่กระดูกนี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเราและก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นเมื่อสวยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่าปก,ปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้างมันก็ไม่มีอะไรจะดีก็หมดเรื่องกันไปวิธีพิจารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสอนผมจะไม่อธิบายอะไรมากแต่คืออธิบายมันก็ซ้ำกันแต่คราวนี้เราก็มาพิจารณากันนักปฏิบัตินักปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบ ใช้ปัญญาด้วยช่วยกันคิดเพราะตามตำราท่านบอกว่าการเจริญสุภกรรมฐานนี่จิตจะเข้าอย่างดีแค่ปฐมฌานหรือว่าอยู่ในอุปจาระฌานท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจ ว่าสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นชาญสีได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็อยขอท่านที่เป็นนักปราชทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระศา,ศาสดาสอนคนเสเองความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมาดัดแปลงว่าเป็นเป็นฌานสี่ได้มันทำได้ครับเขาทำกันอย่างนี้คือหนึ่งการพิจารณาสุพตามแบบนี้เป็นอุปจารสมาธิแน่ <c oughs> เพราะว่าจิตไม่ทรงตัวการพิจารณาให้มันแทรกศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดตรงนั้นตรงนี้ใช่หลมคิดอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิถ้าเราจะทําให้เป็นฌานเขาทากันแบบนี้จะภาพประสบข,ขึ้นมาแทนที่จะพิจารณาเราก็ไม่พิจารณาเสียเไปเอาเป็นภาวนาแทนทําแบบกระสิน สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิกูลังเพืออธิอธิกา,าสุขแทนที่เราจะพิจารณาว่าอาสุบนี้มันไม่สวยหรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนตอน้นเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดมีงามพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่าเออพิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะเอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่านี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติประกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้อย่างหลวงพ่อพลิ้งวัดมาเกอก ท่านทำอสุภก,กรรมกรรมฐานทั้งหมดเป็นกสินหมดได้เป็นชานสีหมดแล้วก็สามารถเทระมิตร,รูปอสุกันมารูปคลาได้ือมามาปรากฏชัดได้นี่ทั้งเก่งมากนี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญาไม่ใช่ไว้ใช้แต่สัญญาจริงๆถ้าจะทำเป็นชายก็ตั้งกระดดกขึ้นแล้วตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพ แทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกดภาวนากันเลยจับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนายังกระดูกก็พิจารณาว่าอธิกังปฏิคุลังยังข้อดีเก่าก็พิจารณาว่าปูรุวก่กะปุรูว่ากังอธิกุลอันปฏิคุลังยานี้เป็นต้นใช้คำภาวนาแทนจิตก็จะส่งตัว เมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติสามารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่เยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่กินอยู่ทำอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุกห h a ิ i ิต <c oughs> เป็นต้นเบื้องต้นที่จะเข้าถึงปฐมฌา,านอุก a h a ิมิตนี่เขาเรียกว่าอุปจาระฌาน พอจิตเข้าถึงอกหันนิมิตแล้วแต่นี้ทำยังไงก็พิจารณาภาพนั้นไปเพ่งภาพนั้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานพอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเรื่องกลายสภาพแทนที่เป็นซ่าศพส,สีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาวขาวแล้วเป็นเบกายพลึกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทำกสินล้วต่อไปไม่จิตตั้งมั่นกินจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมให้ใจเข้า,ขาออกจิตทรงตัวเป็นเอกคตารมกอุมเบขาลมเพียงเท่านี้ปรากฏว่าภาพาภาวะจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี่ นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดสักหน่อยทำจิตให้เข้าทิ้งฌานสี่แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาจูสูปจารสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมัน่นแล้วก็พิจารณาในอสุภกรรมฐานแต่ละจุดตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้น เมื่อจิตมีความเข้มแข็งปัญญามันก็เกิดปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บแลวมันมันมีความแหลมคมมากเมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอสุปสัญญาก็เกิดคำว่าอาสุปสัญญาเกิดก็หมายความม่เกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสกปรกไปหมดไม่เฉพาะคน เห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสุกรปรกหนักมากเท่านั้นพระแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเขาสุกรปรกแล้วกลับไปมองเห็นใจเขาสุกรปรกด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขาจะหนักไปด้วยน่ายของกามกิเลสกามกิเลสคิดว่ากิเลสกามคนนี้แต่งตัวสวยจัดกิเลสกามหนักจัด กา,การแต่งตัวสวยจัดนะ่ะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้ามให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัวการที่ต้องการในคขามาสนใจในร่างกายของตัวก็เพราะอำนาจของกามเป็นสำคัญมีความใคร่ในกามเป็นอารมณ์ ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความคล้ายในกามเป็นอารมณ์แล้วชาเขาจะเป็ยังไงใจเขาดีไหมก็มีความคล้ายใจมันก็สปกปรกคือกิเลสมันเข้าไปพอกใจที่ว่าใจสปกปรกเพราะใจมันพอใจในความสปกปรกเพราะร่างกายของคนแลนะร่างกายของสัตว์มันสปกปรก แต่ยังเอาใจเข้าไปดึงก็กายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคองในการอยากจะอยู่ร่วมกันนี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวแล้วก็เห็นใจเขาสกปรกด้วยเมื่อเห็นกายสปกปรกและเห็นใจสปกปรกความสิสนเอี่ยนนิพิทายานมันก็เกิดเกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง,จง่จริงๆ ไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในไ,ไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษและประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคมคนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่เป็นอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังมันม,มีการทรงตัวอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด สิ่งที่สกรปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีเราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยเลยมันไม่ใช่ง่อยต้องบอกว่าเป็นคนบ้าบ้าในรูปหลงในรูปในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาดในรูปที่มของสกรปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดในรูปเป็นในของนี่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยง ไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวแค่จิตไปเกาะมันก็เป็นทุกข์นี่ถ้าอารมณ์จิตเราของเราเข้าถึงชาญนสี่มีหลายท่านด้ยกันเย็นเลินอธิกังปฏิกูลังเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นซากเป็นกระดูกไปหมดนี่มาติดตาติดใจแบบนี้ ถ้าถามว่าพิจารณาคนอึดอืดเน่าพองก็เหมือนกันเห็นกันแล้วมีสภาพเป็นอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้แม้ภาพจิตภาพนี้ไม่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์แล้วความรักมันจะมีตรงไหนความพอใจมันจะมีตรงไหนเมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิพพิทายานแปลว่าความเบื่อน่ายมันรังเกียจ ว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นเราก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงชานสี่แล้วไม่เป็นของง่าย <c oughs> ไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครใครก็จะหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ตัดสรูเองแต่อาจารย์ท่านที่ทำกันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้ ถ้าสอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคําสอนแล้วก็ามาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้นนิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสนในสมัยเด็กๆก,ก็หาเป็นคนทะลึง่งไม่จะสนหรอกหีบ่อของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบาอาจารย์สอนผม เมื่อท่านสอนแบบนี้ตำราเขียนไว้แบบนั้นผมก็ลองทำบ้างอย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้างในกรรมฐานที่สิบผมลองหมดในมหาปฏิปทานนสูตรผมก็ลองหมดอย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองลองพอเห็นลองพอรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิ ว่าตำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราน่าโคจะผิดแต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูกจิตจะเข้าถึงปฐมฌานมันก็ยังไม่ได้เลย <c oughs> ใช้อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่วปจารชานถ้าใช้อารมณ์เพ่งที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งเพื่อก็เป็นแบบกรสินไปอย่างนี้จะเข้าถึงชานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของชานแล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกถ้าเล่นชานเป็นหลงชานเท่าว่ายังไงก็ต้องตอบ่่าก็ตามใจนะสิ อยากจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลงเพราะด้วยว่ากําลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกําลังจิตมีความเข้มแข็งในเมื่อกําลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีนี่ปัญญามันก็เกิดในบอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉธตระหารได้ง่าย ความจริงกําลังเขาบปรโสนดาตสิกิทาคานี่เราใช้กันแท้แค่ชานหนึ่งและชานสองก็ได้ถ้าอยาะถึงอนาคามีก็ต้องเป็นชานสี่ในการเจริญสุปสัญญานี่ก็เป็นทางเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ในเมื่อเราจะเข้าสู่เป็นพระอนาคามีได้ก็ต้องอาศัยฌานสี่เป็นสําคัญเพราะแปรที่จิต <c oughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกก็ต้องเข้าถึงฌานสี่ถ้าเข้าไม่ถึงฌานสี่จิตมันก็ไม่สามารถจะตัดไอ้กามฉันทะตัวนี้ได้เพราะความเข้มแข็งมันไม่พอดังนั้นเมื่อเราจะเราจเจริญในอสุภกรรมฐานเราก็จะรอทําไม เมื่อจับไปเอาสุปสัญญาคือมีความรู้ว่าเป็นของมัสะอาดก็จับอารมณ์ให้เป็นฌานไปเสียเลยลองดูกันนะผมรับรองผลแต่ว่ารับรองแต่เฉพาะแต่คนที่เอาจริงเท่านั้นทนคนที่ไม่มีใจจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นผลมันต้องจริงต้องกลา้าต้องไม่กลัวตาย ต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเราอย่าตายเพราะใสยในการในขณะที่เราสร้างความดีคนที่จะพึงได้ในเวลาที่เราตายนี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาถ้าไม่นีนเพราะถ้าจิตเป็นฌานเราก็เป็นพรหมถ้ามีกำลังเหนือไปจากนั้นเราก็ไปพระนิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสุปกรรมฐาน พิจรารณาตามแนวที่องค์สมเด็จพระพิชิตามารสอนคราวที่นางชริมาตายก็อยู่กันไม่ไกลคัดเศษหน้าหนึ่งเท่านั้นเองท่านก็ไปอาหันกันได้และก็ไม่เป็นอาหารหันองค์เดียวแต่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมสนใจพระองค์นั้นคิดว่าพระองค์อื่นก็ดีชาวบ้านก็ดี ที่เขาคิดว่าต้องการนางสิริมาเป็นคู่ครองนะคงจะหายากคนที่ยืนมุงในที่นั้น <c oughs> เพราะว่าเขารู้ว่าหญิงคนนี้เป็นโสเพณีคำว่าโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมืองแต่ผมขอแปลใหม่โสเพณีแปลว่ามีสามีไม่จำกัดอย่างนี้ดีไหมดีหรือไม่ดีก็ช่าง ค่อยคำของผมท่านจงอย่าจำไปใช้คนอื่นคนนักผมชอบแปลอะไรอไรให้มันเข้าใจง่าย,ายๆเฉยๆแต่เท่าความหมายแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าตามศัพท์ท่านแปลว่าหญิงผู้ยังพนาครให้งามหรือว่าแปลโดยอัดก็แปลว่าหญิงงามเมืองหญิงที่ทำเมืองให้งามนั่นเอง อนนี้ผมก็แปลของผมสมัยว่าโสเพณีเป็นหญิงที่มีสามีไม่จํากัดคนที่มีสามีไม่จํากัดเนี่ยใครเขาจะอยากเอาไปเป็นสัญญาเขาบ้างไม่มีจะมีก็น้อยเต็มทีแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ได้ว่าสําหรับพระองค์นั้นท่านตั้งจิตตั้งตั้งใจจริงๆท่านรักเสียจริง,รงๆแต่ว่าพอไม่เห็นยอดหญิงสิริมาของท่าน มีความเน่าอย่างนั้นความรักก็สลายตัวเห็นเป็นสภาพที่น่าเกลียดน,น่ากลัวไม่น่าประคับประคองผมเข้าใจว่าเวลานั้นแม้แต่มองท่านก็มองไม่เต็มตาไม่เหมือนยามที่เรารักมีความปรารถนาตามันโตวเวลามองกัน <c oughs> และพุทธวาอากาศที่ท่านมองขนาะนั้นเห็นย่ต้องตาเล็ก พรมันเน่าแบบนั้นนี่กลิ่นเหม็นโชว์แบบนั้นไม่ไหวแล้วนี่แนวที่องค์สมเด็จพระไตทปิแก้วทรงสอนแบบนี้ต้องจำจำไว้คิดอย่างนี้เพราะท่านพิจารณาไปองค์สมเด็จไปจอมไตยก็บอกว่านอกจากเน่าและร่างกายมันเป็นอนิจจังนะเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ถ้าเราไปยึดถือมันมันเป็นอนัตตานะมันจะลายตัวไปในที่สุดเราบังคับมันไม่ได้เธอทั้งหลายจงหย่าอยาสนใจในร่างกายของตนเองอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นและอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่เป็นถ้อยคำที่อมสมเด็จพระบรมสุคตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร เพียงเท่านี้ท่านได้ก็ได้สมเร็จอนาตผลอาสุภกรรมาฐานไม่ใช่ทําให้เป็นแค่พระอ,อน,านาคามีพิจารณาอย่างเดียวเพียงเท่านี้ก็เป็นอรหันได้ก็เป็นกันได้แล้วนี่วันนั้นเขาเป็นกันตั้งเยอะแยะวันที่พระพุทธเจ้าไปดูนางสิริมาทักว่าเราไม่ประมาทยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกรนาดไว้เราก็ได้เช่นนั้นเหมือนกัน สำหรับวันนี้พันบรรดาพระโยคาวาจรทุกท่านดูเหมือนว่าผมพูดจะพูดเร็วไปเพราของมากถ้าฟังไม่ทันัหก็ย้อนไปย้อนมาก,ก็แล้วกันพระเศษมีอยู่ขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมครูจงบนผู้เข้าถึงมรรคผลตามที่ตนตัสนาทุกท่านสวัสดี